สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการ Rock Live TV นั่นเองอยู่กับผมวันนี้อาร์ตนะครับ
ผมยังไม่บอกชื่อเหมือนเดิมครับ
ครับวันนี้ก็รายการของเรามันจะมีช่วงหลากหลายมากมายเลยทีเดียว
ใช่
ไปพบกับช่วงแรกเลยดีกว่านะครับช่วงแรกของรายการ Switch Up นั่นเอง
ใช่
เฮ้ยโคตรเหนื่อยเลย
เอาดื่มน้ำก่อน
น้ำนี่มันอร่อยจริงๆเลยอ่ะ มันผ่านกรรมวิธีอะไรวะ โอ้ นี่ไง ผ่านกรรมวิธี Beyond Water Bioactive Reforming System เราน่าจะเก็บมันเอาไว้กินต่อนะ นี่แหละ
เฮ้ยเพื่อนไอ้น้ำไหมวะ
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำใจอ่ะ
โหเฮ้ยเพื่อนไม่ดีอ่ะนี่น้ำเมื่อน้ำดื่มแสงทองอ่ะของดี
ไอ้จ้าอยากได้พอดีเลย อันนี้ใช่ไหม นี่ใช่ไหมวะนี่ไหม
ใช่เลย
โอเคไหม
น้ำเหี้ยอะไรเนี่ยมึงถึงแม่ น้ำ
สักจำว่า
เป็นไงบ้างนะครับกับช่วงแรกของรายการเราสุดยอดเลย
สุดยอดสุดยอด
ต่อไปครับเป็นช่วงที่สองสนองนี้นั่นเองนะครับจะเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างครับสำหรับช่วงที่2รายการเราสนองนี้นั่นเองครับต่อไปเนี่ยก็จะเป็นช่วงสุดท้ายแล้ว ช่วงที่3นั่นเองครับกับบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวกูขอไปเที่ยวดีกว่านะครับไปดูชมได้เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับตอนนี้นะครับก็เข้าสู่ช่วงบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวกูขอไปเที่ยวดีกว่านะครับ
แน่นอนครับสุดยอดรอบนี้
แล้ววันนี้นะครับเราก็จะพามาครับแบบท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับมาที่ งาน
ตรุษจีน
ตรุษจีนนะครับของโรงเรียนศรีนครนั่นเองนะครับผมซึ่งมันเป็นงานที่ค่อนข้างจะเป็นงานระดับจังหวัดเลยทีเดียวเพราะมันค่อนข้างจะ
ใช่
มีอะไรที่เพลิดเพลินมากเพลินตาเพลินใจ
สุดยอดครับ
มีกิจกรรมหลายอย่าง
มึงเพลิดเพลินอะไรมึงเพลิดเพลินอะไร
เพลิดเพลินสุดๆอ่ะเพลิดเพลินสุดๆกิจกรรมโดนตาโดนใจมากมายเลยทีเดียวนะครับก็วันนี้ก็พาทุกคนไปเยี่ยมชมไปดูไป บรรยากาศนะครับว่าข้างในเนี่ยมันเป็นยังไงนะ
เอากินตับ
ใช่
ครับก็อยู่กับ ผมอาร์ตครับผมแล้วก็
ผมไม่บอกชื่อก่อนนะครับ
ไม่บอกไม่เป็นไรไม่โกรธนะครับก็ติดตามเราได้นะครับ ในช่วงต่อไปนั่นเลยเชิญครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่
ไปหาอะไรกินก่อน
งานของเราแล้ว
ไกลๆมึงอย่าพูดดัง
ใช่
ก็ มันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากจากที่เดินเข้ามาเมื่อกี้มันกว้างมากเลย
ว่างใช่แล้ว
ก็ไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
กวางเฉียดเฉียด
เดี๋ยว
ไป
ไม่ต้องอธิบาย
มึงถ่ายเพชรกล้องมึงถ่าย
อันนี้ก็ปล่อยธรรมชาติไปเฮ้ย
อย่าเลย
ฮะ เล่นถ่ายอยู่เฮีย
ไม่แนะนำซื้อของแท้ดีกว่า
ถ่ายอยู่เฮีย
มึงรู้ไหม
ถ่ายก็เดินไปถ่ายไป
ทำไมรถนั้นมันไม่มีอะไรเลยมึงรู้ไหม
ทำไม เออโอ้ เย็ด
E I ไรไอโฟน E I
นะครับ งานคนเยอะไหมครับ
ตอนนี้ก็งานเพิ่งเริ่มครับก็
เพิ่งเลือกครับคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ยังไม่มีอะไรนะ
ดูจากอาหารนะครับน่ากินมากๆเลยนะครับ
หอมเย้ายวนใจ
ใช่
หอมเย้ายวนใจมาก
น่ากิน เฮ้ย
ไอคอนหรอกไอคอนหรอก
ไปซื้อไป
ไม่กล้ากินครับ
ซื้อไป ไปซื้อเร็ว
ไม่กล้ากินครับ
เดินวนไปทางนู้นเหรอวะ
อ่ะ
ต้องวนไหม วนเหรอวะ ไม่มีใครมาทางเลยเหรอเนี่ย ปล่อยพวกกูเดินเดินเดิน
จำนำ ได้ราคาสูง เฟลแล้วเนี่ยคุณว่าราคาสูง
ครับก็ตอนนี้เราเดินจนครบทุกงานเลยครับด้านในกว้างมากเลยครับ มันใหญ่แล้วเหนื่อยครับเหนื่อยกินจนอิ่มแล้วเนี่ยครับโหท้องใหญ่ใหญ่ครับ
สุดยอดมากมีแต่ของอร่อยแล้วก็ของดีๆทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ มีจัดทุกๆปีนะครับ
ก็เกิดขึ้นทุกๆปีนะครับช่วงเวลาช่วงวันนี้แหละก็อยากให้มารับชมรับฟังรับดูกัน
ใช่
นะครับ
อะไร
ตอนนี้เราก็ไปเดินงานมาเรียบร้อยแล้วได้ของกินมาเพียบเลยนี่ฮะ
ดักแด้ครับ
ดักแด้ครับผม
เดี๋ยวจะกินโชว์ครับ กิน ผมไม่ได้กิน <laughs> กินไม่ใช่
นี่ซูชิ
เจ้าหญิงซูชินะครับกินแล้วเป็นเพศตรงข้ามเลย
นี่ฮะ วุ้นหลอด
วุ้นหลอด
เดี๋ยว
เป็นอาหารที่แปลกใหม่นะครับ
นี่
รับไม่ได้เลย
ซาลาเปา35 บาท
เทียบกับหน้าหน่อยสิเทียบกับหน้าหน่อยสิ
แม่งโคตรแพง
เฮ้ยแขกไม่ได้รับเชิญมา
สัตว์ โคตรแพงเลย
ครับ
แต่ลูก
ยังกันนุ่ม
ตลอดเพื่อนมาแล้ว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 
ตัวแล้ว
ล็อกไป
เราจะมาชิมกันนะครับ เริ่มจากหนอนดักแด้
อันนี้ก็รสชาตินะ
งับ รสชาติกินแล้วเหาะได้นะครับ
เหี้ยล็อกเกอร์อะ
โอเค
เอาไปชิมซูชิกันเอ้ย
ซู
ชิ
ซูชิ
เจ้าหญิงซูชิสิพูดให้ถูก
เจ้าหญิงซูชิเดี๋ยวเสียเครดิตเขาไม่ได้ฮะ
ตัดเอาได้
ไอ้ไข่กุ้งเหี้ยอะไรสีแดงอะฮะ โคตรเหี้ยเลย
นี่จะไข่หมาเปล่าวะ
เอ้ยเราชิม
ไข่หมาเข้าปากเลยนะ อร่อยไหมครับ
สุดยอดรสชาติเหมือนซูชิ
เหี้ยไข่
ในเรื่องเหรอวะ
เฮ้ย ไม่เหี้ย
ต่อไปครับอะไร
ไข่ หวาน แม่งเค็ม
แม่ใส่แล้วตั้งขนาดนั้นแซลมอน
กินต่อไปครับกินต่อไปกินต่อไปครับห้าม
อย่าได้5 บาทกู
ไม่ได้
ไข่หวานเหี้ยอะไรวะเค็มชิบหาย
เนี่ยปลาแซลมอน
ใส่แม็กกี้ไปเยอะ เฮ้ย
นี่
เขาเรียกแม็กกี้เหรอวะ
นี่นะครับเนื้อ
แม่งเซล
นี่เนื้อปลาทูครับ ปลาทู
ลายเขาบอกว่าเนื้อแซลมอนครับผมไปถามเขาบอกว่าเนื้อแซลมอน
แต่จริงก็เป็นปลา
เราจะมาชิมว่าใช่เนื้อแซลมอนจริงๆหรือเปล่า ข้าวนี่แม่ง
ล็อก
ถือกล้องดีๆ
ไอ้กินแต่ปลา
ไอชิมสัตว์
พ่อมึงเสียดายข้าว
5 บาทแค่นี้
ให้กูกินก็ได้
มาชิมกันมาชิมกัน
มึงอยากรู้ไหมทำไมมันทำแบบนี้ ให้มันตอบดีกว่า
พี่อ่ะพี่กับปูอัดอ่ะ
กูกินในนี้ก็ได้ปะ
เอาที่มันทำแบบนี้แม่
ซาลาเปา
เราคาด
เต้านม
เท่าของกูเลย
ว่าจะเป็นไฮไลท์ของเราในวันนี้ครับ
ใช่แล้วมันบิ๊กบึ้มจริงๆเลยนะครับ35 บาทมันแดกข้าวอาจารย์หนึ่งแล้วไอ้เหี้ยแม่
ไม่แต่ที่จริงแล้วไฮไลท์ไม่ใช่อันนี้นะครับ ไฮไลท์คือ ไอ้หลอดนี่
มันไปแล้ว
มึงดูครับมึงดูไอ้ห่ามันมีเหี้ยบ้าง35 บาทให้กูแดก แม่งเย็ดห่าเลยเนี่ย
เฮ้ยเซนเซอร์
เซนเซอร์ลืมไปเดี๋ยวเซนเซอร์เขาพูดกัน
หยาบคายมาเดี๋ยวมาแล้ว
เราจะมาชิมกัน
ที่มันชั่วหน้าโอ้ยหนักมากเลยนะ
หนัก10 กิโลได้นะ
เหี้ยซาลาเปาเหี้ยอะไรมึง ก็แม่งกระดาษกินแป้งกูไว้เกือบ10 บาทแล้ว มึงไส้เหี้ยไส้อย่างกับไส้ซาลาเปาไส้พิซซ่า
พวกนอน
แป้งดูแป้ง
คุณดูเยอะเลย
กิน
คุณดูไส้เขาเยอะ
กิน
ไอ้ห่ากินแต่แป้ง
มึงต้องหารดูอ่ะ
กินแต่แป้งเหลือไส้ทั้งพวง กินแต่แป้งอร่อยดี แป้งอร่อยดี
อ้าวแล้วไส้อ่ะ
ไม่กูยังไม่ชิมเลย
ไส้ เอาไว้ดูดซึม
มึงเล่นมุกเหรอ
ครับผมหลังจากที่เรากินซาลาเปากันไปเรียบร้อยแล้วหมดเกลี้ยงเลยนะครับตอนนี้ครับผม
หมดเหี้ยเลย
แล้วก็มาสู
ไส้ล้วนๆเลย
่เมนูหลักของเราแล้ววันนี้ก็คือวุ้นหลอดนั่นเองผมว่าพา
ใช่ครับบุญหลอดมาแล้วนะครับ
เฮ้ยวุ้นหลอดอยู่นี่ครับ นี่ครับอ่ะ
เราจะเริ่มทำการชิมกันนะ
มาไปเพื่อน
ไปคนละหลอด
เย้
ตักกล้องเลยเหรอใช่ดิ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่คนมารับเชิญมา
โอ้ย
เฮ้ยใครอะ
โอ้
พ่อเอกนี่หว่า
เฮ้ยกินซาลาเปาไหมเฮ้ยมันกินปลาทูป่ะ ซูชิปลาทู เฮ้ยไม่ใช่ซูชิปลา
เหี้ยงง
แซลมอนอร่อยครับสุดยอดนะ
อ้าว
มึงแดกแล้ว
มึงแดกแล้ว
เยี่ยม กูล็อก
ยังไม่แดก ต่อ เออชิม ปล่อยมันไป
ไอ้ที่ดูดไม่ขึ้นว่ะ ไปหาเด็กไงวะ
เอาเหี้ยทำไมหลอดนี้มันดูดง่ายวะ
อืม
เอ้า
มึงดูด้านนี้ เอาเหรอ
เอากลับปิดรายการ
เราไม่รู้จะทำอะไรกัน
ไอหาเด็กไม่ดัน
เราปิดรายการทำเหี้ย
โอเค กล้องซูมมากล้อง ครับผมก็ตอนนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับช่วงบินเบี้ยวๆกูขอไปเที่ยวดีกว่านะครับ ก็โอเคพบกับพวกเราได้ใหม่ในคลิปหน้าติดปากเลย ครับสำหรับพวกเราวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างนะครับช่วงที่สามของรายการเรานั่นเอง มีไปเที่ยวเอาไปเที่ยวดีกว่าครับผมก็วันนี้จบไปแล้วนะครับสำหรับ Rock Live TV นะหวังว่าทุกคนนะครับจะสนุกกับเทปแรกนะครับแล้วเราก็จะโปรดติดตามตอนต่อไปได้นั่นเองนะครับขออีกไม่นานเราก็จะทำช่วงที่สองเฮ้ยรายการที่สองเทปที่สองเรานะออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย
ไอ้เพื่อนชั่วไอ้